หลายคนตอบว่าเนี่ยมาออกสื่อออกทีวี แล้วก็มาทำคลิปให้ดูเอาเงินแบบ ปึ้งละล้านอ่ะวาง 4-5 ปึ้งอ่ะ ผมก็เคยถามแล้วว่าเอ้ยทำไมต้องเอาเงินมาวางมันบอกว่าเคยเอาใบทวงหนี้มาวางแล้วไม่มีใครมาเลย
ทำไมไม่เอาตั๋วจำนำมาวาง
ทำไมไม่เอาใบทวงหนี้ทำไมไม่เอาตั๋วจำนำใครจะมาตัวมึงเองยังไม่รอดเลยจะมาชวนใครเป็น downline เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเอาเงินมากอก็ถูกแล้ว แล้วบางคนก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยคุณเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะว่าไป recruit เขาคุณกำลังบิ้วอารมณ์เขาแน่นอน ผมไปชวนใครมาทำงานกับผมผมก็ต้องแบบพี่น้องทำงานกับผม ผมทำงานยังไงตื่นแต่เช้าตื่นก่อนไก่ไปก่อนนก นัดลูกค้าไว้อย่างน้อยวันละ5 รายไล่เลียงไปตามการเดินทางเสียงมันต้องบิ้วอย่างนี้ท่านประธาน เขาถึงจะอยากมาทำงานกับเราถ้าไปแบบไร้อารมณ์แบบคนเลี้ยงอะ เดินไป ลมหายใจแทบจะไม่ไหว มาทำงานกับผมไหมอ่ะ ดีนะบริษัทเนี่ยไม่มากๆเราคิดเสมอว่ามาตัวเปล่าแล้วจะเอาอะไรไป ทำแต่น้อยกินแต่น้อยอยู่แต่น้อย ขายวันละลายก็พอ น้ำหน้าอย่างนี้จะไปชวนใครท่านประธาน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้แบบ เล่นข่าวจนแบบประชาชนหลงประเด็น นะแล้วก็ไปเหมารวมว่าขายตรงนั้นเป็นพวกที่แบบ เฮ้ยหลอกลวง ไม่ใช่ครับบริษัทที่ก็ทำดีก็มีนะฮะแล้วมีเยอะซะด้วยมันมีแค่ 1% เท่านั้นเองหรือ 0.1% ด้วยซ้ำที่เป็นบริษัทที่เอาระบบขายตรงไปเบี่ยงเบนนะไปทำให้มันผิดรูปผิดร่างจนกระทั่งเป็นแชร์ลูกโซ่ไปในที่สุด เพราะนั้นถ้าท่านจะเข้ามาในบริษัทขายตรงหรือระบบเครือข่ายหรือขายแบบออนไลน์อย่างถูกต้องเนี่ยถามตัวเองก่อน ว่าขายของเป็นไหม นะกล้าขายไหมกล้าพบคนไหมอดทนพอไหมที่จะไปประสบความสำเร็จ เพราะนั้นผมอยากให้ท่านเข้าใจ ให้ประชาชนเข้าใจว่า ระบบขายตรงหรือเป็นเครือข่าย ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ถ้าทำอย่างถูกต้องทำจริงๆซื้อสินค้าที่มีคุณภาพแล้วไปขายไม่ได้ ไม่ใช่ความผิดบริษัทครับท่านประธาน ไม่งั้นแมคโครโลตัสพินาศหมดเลยฮะซื้อของมาแล้วขายไม่ได้เขาก็ต้องพัฒนาการขายมีบริการการขายที่ดีมีพนักงานที่น่ารัก ไม่ใช่พนักงานทำหน้าอย่างกระสบโกรธ พนักงานที่ต้องยิ้มตั้งแต่400 เมตร แม้กระทั่งรปภ.นะยืนหน้าสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับมันต้องยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ใช่ทำหน้ายังธูปจุดไม่ติด อย่างเงี้ย ขอให้ซื่อสัตย์สุจริตและซื่อตรงต่อลูกค้าเท่านั้นเองทุกอย่างทำได้ครับด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ครับ ขอบคุณครับท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ให้ข้อคิดกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าความรวยไม่ได้มาง่ายๆนะครับไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมาเกี่ยวกับเรื่องขายตรงด้วยเหรอครับ
เกี่ยวกับท่านประธาน ท่านประธานครับขายตรงเนี่ยทำเพื่อผม เรียกว่ายกระดับฐานะของผมขึ้นมา เพราะผมเนี่ย ตอนไปขายอะ แม่ป้อห้าม บัดนี้ไปขายนะลูกเนาะมันเป็นแชร์ลูกกลิ้ง ลูกว่า
มันมีมาตอนไหนครับ
เขาบอกว่าลูกไม่ต้องทำขายตรงหรอกหมามันยังไม่อดตายเลยลูกเอ้ย ไปทำอย่างอื่นเถอะ ผมก็บอกแม่ไปว่าหมามันไม่ได้ผ่อนบ้านผ่อนรถเหมือนผมเนี่ย ผมก็
มันไม่อดตายแต่มันก็ไม่ได้ผ่อนบ้าน
มันไม่ผ่อนบ้านผ่อนรถเหมือนผมผมก็อยากหาเงินมาผ่อนบ้านผ่อนรถอยากจะมีหน้ามีตาทัดเทียมอารยะบุคคลเขาท่านประธานคิดว่าผมผิดหรือ ท่านประธานครับในฐานะที่ผมกับรัฐมนตรี มีทิศทางในการมองเห็นว่านี่คือวิชาชีพในการพัฒนาบุคลากรคนสำคัญของชาติให้รู้จักการขายให้รู้จักการปรับปรุงบำรุงตัวให้รู้จักมีความทะเยอทะยานสมฐานะไม่งอมือจับเจ้าไม่เบิ่งตาลังเลไม่หันเหหัวดื้อสร้างชีวิตด้วยลำแข้งลำขาปากและบุคลิกภาพครับท่านประธานครับ
โอ้โห วันนี้สมาชิกสภาทอล์คของเราจะจริงจังมากนะครับเราฟังฝั่งรัฐบาลแล้วนะครับ ก็มาฟังทางฝั่งฝ่ายค้อนด้วยนะครับเชิญท่านผู้นำฝ่ายค้อนท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณครับ
ท่านประธานสภาทอล์คที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ก็ผมเสน่ห์ศรีสุวรรณฝ่ายค้อนต้องขอบคุณท่านพนมโอ้โหที่ท่านอธิบายเพราะว่าท่านเข้าใจอย่างลึกซึ้งเล่าให้รู้ถึงต้นเหตุว่าทำไมธุรกิจขายตรงต้องแสดงอะไรแต่ละอย่างให้มันมีค่ามีความหมาย แล้วก็ไปพูดท่านโอเลี้ยงเนี่ยบอกให้ท่านเป็นอะไรอะไปทำธุรกิจขายโลงศพท่านประธาน ไปแนะนำท่านโอเลี้ยงให้ขายโลงศพได้ไงท่านต้องอยู่ในโลงแล้วครับท่านประธานครับ อย่าไปคิดขายเลยเตรียมลงดีกว่าซ้อมลงดีกว่าท่านประธานครับ
เป็นพรีเซนเตอร์ลงทุนขนาดนี้เลย
ลงทุนไม่ต้องเตรียมแล้วไง ไปหาลงเหมาะๆเอาไว้เลยดีกว่าท่านประธานครับ แล้วเนี่ยพี่โอเลี้ยงนี่ต่อไปนะท่านพนมก็ไม่พาไปไหนหรอกเขาดูมันอะไรอ่ะพาใครมาโอเลี้ยง ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคาปูชิโน่ฮะท่านประธาน หรือเป็นเอสเปรสโซ่ให้มัน ไม่ใช่โอเลี้ยง
ท่านที่ปรึกษา เรียนเชิญครับ
ท่านประธานสภาทอล์คครับผมโอเลี้ยงเชิญยิ้มที่ปรึกษาคณะรัฐบาลครับ ขออภัยท่านอาจารย์เสน่ห์ที่เอ่ยนามนะว่าผมนี่ เป็นคาปูชิโน่นะฮะ คนเรานะครับท่านประธานที่เราก็ท่านเสน่ห์ครับ พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้แล้วว่าเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาทุกคนต้องตายท่านก็ตายผมก็ตาย ไม่ใช่ท่านไม่ตาย ต่อไปท่านก็ไม่นอนอยู่ในโลงเช่นกันครับ ผมปลงแล้วแหละครับชีวิตมนุษย์เนี่ยนะ แต่ผมเตือนท่านหน่อยว่าก่อนตายจะดื่มกาแฟนะครับ
มันเป็นเพราะอะไรครับ
เดี๋ยวจะนอนตายตามไม่หลับครับท่านประธาน พอเรียนให้ทราบครับผมไม่ขายโรงขายอะไรหรอกครับ ไอ้โรงเรือนไม่ต้องขายครับผมซื้ออย่างเดียวครับท่านประธานเลย เตรียมซื้อไว้ใส่ตัวเองครับ ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากพูดแต่เรื่องตายนะ ยังไงไม่ต้องจัดโปรโมชั่นมาชวนผมไปด้วยนะครับ
ท่านประธานครับท่านพนมได้ให้ข้อคิดหลายอย่างว่าบางทีเราหลงผิดเข้าใจผิดกันเพราะคนที่มานำสื่อทำก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันอะไรมันคือขายตรงอะไรมันคือแชร์ลูกโซ่แต่ประเทศไทยเราคนไทยเรารู้จักเรื่องแชร์ลูกโซ่มาเป็นระยะระยะ ปฐมบทของแชร์ลูกโซ่ที่คนรู้จักดีก็คือแชร์แม่ชะม้อยบางคนนึกแชร์แม่ชะม้อยไม่ออกก็หันไปแม่ดาหลาเนี่ยรุ่นเดียวกันแหละครับท่านประธาน ตั้งแต่รุ่นแม่ดาหลายังสาวๆอยู่แต่แม่ชะม้อยมาแล้ว ถูกไหมฮะเมื่อก่อนเนี่ยนี่นะชวนให้คนมาลงทุนลดน้ำมันไงท่านประธานจำได้ไหม
ครับเรื่องใหญ่เลย
แล้วมีดอกเบี้ยเลยนะเดือนละ 6.5% เลยนะเยอะมากเลยครับ โอ้โห
มหาศาล
มาเลยมากันเลยแล้วปรากฏคนแห่กันมาเยอะแยะนะครับแล้วบางคนบอกเงินไม่พอเงินไม่พอซื้อล้อหนึ่งก็ได้
อ๋อแยกขาย
ก็นี่ไงล้อคันหนึ่งมี4ล้อก็แบ่งมาล้อหนึ่งแบ่งมาล้อหนึ่ง โอ้โหคนแห่กันมาที่ไหนได้ผ่านไป 7-8 ปี ผู้เสียหายเป็นหมื่น ความเสียหาย 4,000 กว่าล้านเพราะว่าสุดท้ายไม่ได้ทำน้ำมันอะไรเลยถูกไหมครับแล้วคำนี้ครับท่านประธานครับที่ท่านพนมพูดนั้นถูกเลยบางคนบอกอยากเข้ามาทำธุรกิจขายตรงแล้วอยากได้รายได้ประจำที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า passive income แปลว่าถึงเวลาเงินมันมาเองเงินมันมาเอง ท่านประธานครับถ้าเข้าไปทำขายตรงแล้วไปขี้เกียจจะเข้าไปทำอะไร ถูกไหมฮะมันต้องเข้าไปขยันแต่ก็ต้องขยันให้มันถูกคือต้องไปถูกบริษัทก็เห็นไหมล่ะที่ใครบอกเลยบอกเนี่ยขยันผิดที่นะ10 ปีก็ไม่รวยใช่ไหมฮะ ก็ไปสอนไปสอนมาทุกทีมตัวเองเป็นไงขยันผิดที่ไม่กี่ปีก็ติดคุกครับท่านประธานครับ เพราะมันได้ไปอยู่ผิดที่ไงฮะ เมื่อก่อนเลขาทั้งหลายก็จะเรียกนายตัวเองว่าบอสบอสเอาอะไรบอสเอากาแฟอะไรบอสตอนนี้เลขาหยุดเรียกบอสหมดแล้วครับถูกไหมครับ จนกระทั่งมีข้อสงสัยว่านอกจากมีบอสแล้วยังต้องมีเทวดามากำกับยังมีท่านประธานอีกเหมือนกับท่านตำแหน่งเดียวกับท่านท่านประธานท่านประธานสอ นี่ก็ท่านประธาน พอ
พอแล้ว
ท่านต้องการเดือนละเท่าไหร่ ใช่ไหมท่านต้องการเดือนเท่าไหร่ท่านประธานพอแล้วหน่วยงานก็เสียหายมีข่าวส่งคนเข้าไปอยู่ใน DSI มันต่อไปก็ต้องไม่เรียกว่า DSI แล้วต้องเรียกว่า DSI คอนนะท่านประธานครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเดี๋ยวไม่ช้ากระแสก็เงียบไปแล้วเราก็กลับเข้าสู่วังเดิมอีกถูกไหมฮะท่านประธานครับมันมีบทเรียนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าเราเข้าไปอยู่ในวงจรนั้นความเสียหายที่ไม่มีใครช่วยคุณได้สุดท้ายปลายทางคุณเป็นผู้เสียหายไปนะครับไปร้องเรียนไปฟ้องไปกว่าจะได้คืนกว่าจะเฉลี่ยคืนมันโอ้ยเสียหายมากมายเพราะอะไรเพราะเวลาเขาเอาไปนี่เขาไปเลยครับแต่เวลาเราจะได้คืนรอเฉลี่ยคืนซึ่งยังไม่รู้จะเมื่อไหร่มันคือความเสียหายที่หนักเหลือเกิน ขอให้ท่านรู้เท่าทันครับ วันนี้มีเงินก็ต้องพึงระมัดระวัง คนเฒ่าคนแก่คนที่สูงอายุมีเงินเดือนมีสวัสดิการมีไอ้พวกบำเหน็จบำนาญท่านก็ถูกจ้องอยู่หลายอย่าง บางคนก็มีเงินเยอะเป็นก้อนก็ไปลงกับแชร์ลูกโซ่เขาหมดไปกับลูกโซ่เสร็จอยู่เฉยๆรับโทรศัพท์ก็เจอไอ้ call center อีก แสดงว่าเคลื่อนที่ก็โดนอยู่นิ่งๆก็โดนครับท่านประธานครับ
อยู่ยังไงก็โดน
นี่คือสิ่งที่ลำบากเพราะฉะนั้นต้องอยู่ด้วยสติ อยู่ด้วยความคิดยังพึงระมัดระวังเพราะฉะนั้นเจตนาชัดๆธุรกิจขายตรงเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่ถูกต้องดีคนเข้าไปสู่กระบวนการมันมีโอกาสรวย มีโอกาสต่างๆมากมายแต่เพราะไอ้มิจฉาชีพมันเข้ามาท่านก็ต้องแยกแยะให้ออกว่ามันอะไรคืออะไรถ้าเข้าใจเข้าไปในถูกที่มีโอกาสรวยตั้งตัวได้เช่นกันครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านผู้นำพรรคฝ่ายค้อนท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณนะครับ
แต่ผมเนี่ยเป็นอยู่ในป่าเขาเรียกอีกอย่างนึงเทพารักษ์
เทพารักษ์ที่อยู่แถวสมุทรปราการเนี่ย
นี่ไง นี่ไง